สั่งปลดเซ่นแชตฉาวก๊วนตำรวจคุยส่วยน้ำมันเถื่อนกับโจ้ปัตตานีผอ.ศูนย์ปราบน้ำมันเถื่อนสั่งปลดยกชุดก๊วนตำรวจน้ำมันเถื่อนในแชทฉาวคุยโจ้ปัตตานีส่วนเรือรับซื้อน้ำมันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ไม่ใช่น่านน้ำไทยแน่ๆพลตำรวจเอกไกรบุญ สวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสปนม.ตำรวจเปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบดำเนินคดีเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนสามลำหายไปจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนั้นได้รายงานความคืบหน้าทางคดีและการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้กับนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วและนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมายืนยันว่าตนเองจะดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทั้งในและนอกประเทศรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนอย่างถึงที่สุดและตนเองในฐานะที่ดูแลทั้งศูนย์ปราบน้ำมันเถื่อน สำนักงานตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติขอใช้เป็นหลักประกันว่าจะไม่นำเรื่องนี้มาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงขอให้เชื่อมั่นในการทำงานว่าไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ และตั้งแต่ตนเองรับตำแหน่งก็จัดเก็บภาษีน้ำมันได้มากขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าน้ำมันเถื่อนลดลงส่วนการป้องกันการขนย้ายน้ำมันทางบกได้เชิญผู้ประกอบการทั้งหมดมาหารือโดยทางเจ้าหน้าที่ได้ขอเอกสารตารางการเดินรถในทุกเส้นทาง เพื่อให้มีข้อมูลตั้งต้นว่ารถบรรทุกน้ำมันแต่ละคันเมื่อออกมาจากแท่นเติมน้ำมันแล้วจะมีน้ำมันจำนวนเท่าใดจะใช้เส้นทางอะไร โดยทุกคันจะต้องผ่านจุดชั่งน้ำหนักของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงจะรายงานมาที่ศูนย์ปราบปรามน้ำมันเถื่อนเพื่อติดตามระยะทางและปริมาณน้ำมันตลอดระยะทางการขนส่ง ในส่วนของห้องแชทสนทนาที่เผยแพร่ออกมายอมรับว่าไม่ได้ดูรายละเอียดว่าเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับอะไรแต่รายละเอียดที่มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องจริงส่วนบุคคลที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะมีความเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างต้องรอการตรวจสอบจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้ว ซึ่งการสั่งให้หยุดปฏิบัติงานเพื่อที่จะให้ผู้ที่ทำงานจะต้องเป็นคนที่ตนไว้ใจพอตนเน้นเรื่องใจซื่อมือสะอาดขอย้ำว่าในยุคของตนเองจะต้องไม่มีเรื่องการทุจริตการเรียกรับผลประโยชน์ขณะเดียวกันมีประเด็นที่ว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจน้ำโดยตรงจะมีการสอบสวนให้เกิดความเที่ยงธรรมได้อย่างไรขอให้เชื่อใจพลตเต่าต่อเต่าจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่าจะสามารถทำกระบวนการสอบสวนให้เกิดความสุจริตและเป็นธรรมได้หากไม่ได้รับความเป็นธรรมและพบว่าการสอบสวนไม่ตรงไปตรงมาตนจะนำจเรตำรวจเข้าไปตรวจสอบด้วยตัวเองและจะสั่งปลดหัวหน้าชุดตรวจสอบรวมถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ และจะมอบหมายให้จเรตำรวจแห่งชาติเข้าไปจัดการแทน เขามีหน้าที่ต้องเก็บกวาดบ้านเขาขอให้เวลาให้เขาได้ทำงานก่อนไม่เช่นนั้นเราจะเข้าไปจัดการเอง ส่วนข้อสังเกตอัยการที่มองว่าการจับกุมน้ำมันตั้งแต่ครั้งแรกเป็นไปอย่างไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายตนมั่นใจในพยานหลักฐานมากเพราะได้เห็นหลักฐานทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นจะสามารถตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดได้แน่นอน การเห็นแย้งกันถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะทำให้ตำรวจทำงานได้อย่างรอบคอบขึ้นเพื่อจะได้หาพยานหลักฐานมาตอบทุกข้อสงสัยมั่นใจสามารถติดตามผู้ต้องหาแม้อยู่ต่างประเทศอย่างไรก็ดีการติดตามเส้นทางเรือขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า เค ไนน์ เค เก้า ที่รับขนถ่ายน้ำมันจากเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนของกลางทั้งสามลำนั้นยอมรับว่าไม่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเรืออยู่ที่ไหนส่วนตัวเชื่อว่าตอนนี้เรือไม่ได้อยู่ในน่านน้ำไทยและอยู่ไกลมากขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนและการขยายผลและจะกวาดล้างให้หมด